ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ อาครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆแลงๆนะครับอ่าทางแอดวิไลเดินทางมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อเซียนเอเฮครับ เพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขครับต่องวดกัน สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าคุณพ่อมาหอดมาถึงคุณพ่อก็บอกให้ฟังว่า อ่าเลาะแนวทางสิแตกนะครับงวดที่ผ่านมา อ่าคุณพ่อบอกให้ฟังว่าอ่าเสียก เสียกล้วยคุณพ่อนะครับ มาของกันกับรถซาเล้ง ขนหญ้าคันนี้นะครับ อ่าคุ้ยได้ลากรถซาเล้งคันนี้แล่นอ้อมเฮียนนะครับ เอฟ ซี มาเบิ่งป้ายทะเบียนนะครับนี่ครับ อ่ามาเบิ่งป้ายทะเบียนครับ เอฟ ซี ศูนย์หกสามตรงๆกันเลยนะครับ นี่ครับ อ่าคุณพ่อได้บอกให้ฟังนะครับ เสือกกล้วยมาของรถนะครับ แล้วก็ลากรถแล่นอ้อมเฮียนคุณพ่ออยู่นะครับ แนวทางนะครับ ศูนย์หกสาม ตรงๆกันเลย โอ้ น่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ อ่านี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ คุณพ่อบอกเหตุการณ์ให้ฟังอ่าครับนั่นก็คืองวดที่ผ่านมานะครับอ่าเฮา เอามาบอกมาคุยให้ เอฟ ซี ฟังซื่อๆนะครับอ่างวดนี้นะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อ่าแนวทางของพ่อสิเป็นจังไดอ่าคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับ อ่ามักชอบฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางช่องกัน ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับสวัสดีครับพ่อครับ
จ้ะพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
ครับเอามาคือเก่าคือเดิมพ่อ
โอ้
เออ
งวดใหม่บาทนี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เออมันก็
โอ้ยมาเสียดายแท้พ่อเลขท้ายรถนี่แม่
โอ้ยก็ยังคนบ่มาบัดสุดท้ายยังบอกอยู่เนาะโอ้ยบ่แม่นกล้วย
เสียของรถ อันคุณพ่อเว่าเออคุ้ยผ้ารถ
กล้วยมันกินเฟี้ยงเห็นบ่นั่นกินยาทั้งรถนั่น
ครับ
กินบาดนี้เห็นไปคลองอันเสียกอยู่รถนั่น
ครับ
พุ่นกิ้งลงพุ่นบาดนี่
รถนะครับ
อืม
สลางใจอยู่
ผมกับท้ายให้ เอฟ ซี เบิ่งละพ่อเมื่อกี้นี่ตัวตรงคักเนาะท้ายแล้วครับ
ท้ายแล้วบ่โอ้
เปิดคลิป
ยตรงคักจังวะ
ออกเลขทะเบียนรถ
ศูนย์หกสามตรงๆ
แม่นแม่น
พ่อ
กันฝันเกี่ยวอีกงวดนี้ติเกี่ยวอีกอยู่
ครับเอา
อืม
นั่นเป็นเรื่องแนวทางนะพ่อเอาเข้ามาเบิ่งงวดต่อไปนะพ่อเนาะ
อืม ก็เอาที่มันผ่านไปแล้วก็ยามันดอก
ครับเอาบ่เป็นหยังครับ
เอาไหม
อืม
งวดนี้รับรองว่าบ่ให้พลาด คำนวณได้คักแล้วมีเวลาพร้อม
ค่ะ
สิให้ล่างไปสักก่อนงวดนี้
ค่ะพ่อให้ล่างไปก่อนเนาะ
อืม อืมให้ล่างไปก่อน
อ๋อ เอฟ ซี ผู้ใดรอแนวทางของคุณพ่อค่ะ เอามื้อนี้ได้มาตามแล้วว่างขึ้นรถมา เอฟ ซี ก็โทรมาหาพุ่นนี่พ่อว่าคือนานไปหาอีพ่อแท้ว่าซั่น
อืม เออกะยามมันผิดมันถูกเนาะเลขคำนวณไม่ออกมีเข่ามันของธรรมดา
ค่ะ
ก็มันได้หลุดออกไปแล้วจังสี่ติ
เข้าแม่นบ่พ่อ
คุณล้าบาทนี่
โดนบ่พ่อ
รอรอท้ายปี
โอ้มันจั่งสิพลาดแม่นบ่เนี่ย
แม่น ก็สิพลาดอีกสิโดนสิได้สิบกว่างวดอยู่ดอกเฮา
อืม โดน โอ้เอา
อืมแต่ว่าบ่บอกดอกว่าสิพลาดงวดใดเขาก็บ่จักคือกัน
<laughs> แม่นอยู่ค่ะบ่มีผู้ใดรู้เนาะพ่อว่าสิหลุดงวดใดเนาะ
อืม อืม แต่ว่ามันก็สิมีพลาดอยู่
ค่ะ
จักสองสามเที่ยพุ่นละมันค่อยแล้วกันแต่ละปีก็ได้
อ่าโอ้ปีหนึ่งหลุดสองเที่ยสามเที่ยถือว่าผ่านพ่อ
อืมบ่เป็นหยังดอก นั่นล่ะนั่นล่ะกันยังบอกแตะเบียงต้นแล้วว่ามันเป็นจังซั่นอยู่
ค่ะ
บ่ได้ว่าถือเบิดปีดอกมีพลาดอยู่ แต่ว่ามันพลาดหน่อยคือสิบเที่ยเฮาสิได้เจ็ดมันสิเสียสามมึงสินะ
ค่ะ ค่ะ
ความหมายนั่นน่ะ
โอ้เจ็ดงวดเสียสามนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะพ่อแนวทางเนาะ
อืม เอาจังซั่นล่ะอืม
ค่ะ เอามื้อนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่คุณพ่อวิไลย่างไปเอาอั่น
อืม
ปากกาอยู่อะฉบาลืมไว้เทิงรถ
มื้อนี้ก็สิปล่อยล่างแล้วก็สิให้เลขวิ่งไปจักสองตัวเนาะ
นึกว่าเอา เด็กวิ่งล่างเนาะพ่อเนาะจับคู่นำเลยบ่พ่อ
วิ่งล่างก่อน คู่ที่จับให้คือเก่าจักหกคู่
ค่ะ
เออบัดท่านั่นก็มาค่อยสิมาเน้นให้ได้อ
อ่าบ่ทันละเน้นเนาะ แต่ว่าสิปล่อยเลขวิ่งแล้วก็
อืม ปล่อยไปเบิ่งซะก่อนนี่ไปจับ
จับคู่
ว่าไปเบิ่งฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่เบิ่งซะก่อน
ค่ะ
ว่ามักคู่ใดอืม
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งผู้ที่ซื้อสิหากับพิจารณาเอาของมื้อนี้อืมสิวางทุนแบบใดนะ
ค่ะ เอาปากกาแดงมามีบ่พ่อ
<coughs>
อ้าว
เรียกงวดนี้เฮ็ดง่ายอยู่ดอก
เฮ็ดงานบ่พ่อ
มันบ่มีคลื่นรบกวน
โอ้
คือว่าหันละจักสิบจักแปดจักเก้าจักโอ้ยว่าวุ่นวายท้ายสูงไปเลย
อะ
มันก็เลยปวดหัวเฮา
อืม ค่ะ
กระแสมันแห้งเกินโพดมันก็เลยจิตใจบ่อยู่กับตัว
ค่ะ
งวดนี้สบายงวดนี้
ค่ะ
เฮ็ดธรรมศาสตร์เฮาโลด
ค่ะ
เฮ็ดสูตรเฮากับสูตรเฮาตั้งเก่งๆเลย ถือกี่ดอกงวดนี้
อะ อ่า เป็นล่างอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
ล่างซะขึ้นลาล่างซะขึ้น
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว
อ่า เดี๋ยวเด้อค่ะเจ๊ปากำลังเขียนอยู่ คุณพ่อวิไลเพิ่งไปเอาปากกามาให้
อืม โอ้ยงามเลย
งามอยู่นะพ่อเนาะ
อืม เรียกเป็นตัวออก
ถึงว่าเห็นแนวทางอีพ่อแล้วยิ้มไปถาโลด เอฟ ซี งามอยู่
เรียกเป็นตัวออกอยู่ดิ
ค่ะ อ่ะ วิ่งค่ะพ่อ ล่างค่ะ
วิ่งล่างเนาะ
ค่ะ
<coughs> เอาหกกับหนึ่งซะไป
หกกับหนึ่งเนาะ
อืม
ห่วยงามเห็นบ่ เอฟ ซียิ้มไปถาโลดนะ
มางาม งามงาม
หกกับหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
งามอีหลี
เห็นแท้
ค่ะ
เห็นแท้หกกับหนึ่ง
ค่ะมันมานำกันบ่พอเลขวิ่งนี่
มาดีตัว บอบอบอมา
หกกับหนึ่งไม่มาด้วยกัน
บ่ให้มาบ่ให้มา
อืม
เพราะว่าแตะเก่าเคยมาอยู่บัดบ่ให้มาเลย
ค่ะ
เพราะว่าบ่เข้าแต้ม
โอ
เลยบ่
้
อืม
มาแต้มแต้มเจ็ดบ่มี
ค่ะ
เอาจัดคู่ป่ะ
จัดค่ะพ่อ
จัดคู่นี่ เอาเจ็ดหนึ่งไป
เจ็ดหนึ่งค่ะพ่อ
อืม เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับพ่อ
เจ็ดสองค่ะพ่อ
หกสาม
อ่ะหกสามค่ะพ่อ
หกสอง
หกสองค่ะพ่อ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะพ่อ
แปดสาม
แปดสามค่ะพ่อ
นี่ล่ะโอ้ยครับ
หกคู่ซ้ำนี่บ่พ่อ
แมนแมนแมน้
โอ
อืม
งามงามงามเลยพ่อ
หอดมือมันมาสิมาเน้นน่ะจักสองคู่
อ
โอ้แต่ว่ามื้อืนี้บ่ทันละเน้น
ม
แมนมือสิมาเอาเลขบนหมดละ แล้วเลขบนได้แล้วละเลขวิ่งมันได้แล้วแต่ว่าให้ประกอบคู่มันงามกันจัดอีกกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมได้แล้ว
อืม
อยู่เทิงรถนั่นล่ะปากกาแดงมันบ่มี
เขาคักคักหมดนี่ รับรองเลย เลข
ค่ะ
มื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้
อ่าครับ มื้อนี้วันที่
หก
หกบดมื้อนี่พ่อมื้อนี้
หกติ
ค่ะ
ครับพ่อ
โอ้ยท่านมันเหลือหลายอยู่ตัว
เออเหลือหลายอยู่ครับพ่อแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบางพวกผมมากับสบาย เอฟ ซี โทรนำเลยดิ
เตี้ยเขาเจ้าก็อยาก
ว่าเอกครับว่าอู้อยากคือคือนั่นไปตามแนวทางของพ่อเช่นเอเฮแถวว่าซั่นก็พอดีเลยขึ้นมาพอดี
อืมเขาเจ้าก็อยากเห็นเนาะอืม
ค่ะ เลขเลขวิ่งเฮาเดี๋ยวพอเน้นบ่บ่หรือว่าเน้นเลย
เลือกวิ่ง
ค่ะ
ครับ
เอาเลยก็ได้เอาตัวออกนานละ
ฟันเลย
หกบ่ค่ะ
อืม
เอาเน้นเลยหก
นั่นละ
เด่นไปที่หนึ่ง หกเด่นไปที่หกรองหนึ่งว่าสิวางสี่เนาะพ่อโอ้ สับสนแล้วแอดวิไลก็ได้ สับสนจังที่พออากาศมันร้อนมื้อนี้
มึง <laughs> คุ้มคว้านไว้กัน มึงอย่าเอาหัวขึ้นมาตั้งเทิงแล้วนี่ก็ได้
มึงอย่ากลับหัวนะติ
มึงอย่ากลับหัวเด้อ
อา เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับเอาพอว่า
เดี๋ยวมึงนิ่งๆ <laughs> แต่เก่ามันวันนิ่ง
อย่าหัวขึ้นมาเด้อว่าซั่น
<laughs>
เป็นสั่นบ่พ่อ
ไม่เป็นตาย่านอยู่ที่ห่างเถอะ
เป็นตาย้านได้ดี
เนาะพ่อ
มันเคยเปลี่ยนไหม
ครับอ่า
ผู้ผู้ใดสิว่า
อืมแม่น
หกกับเก้ามันผู้ใดว่าตัวเดียวกันหุ้ยห่าลางเที่ยมันก็แม่นอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ
อืม คืองวดก่อนเขาวิ่งมันตัดสินใจถึงแล้วเด้หน้ากับหกเขาตัดสินใจขาหกถิ่นมันบ่
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมมันเป็นจังซั่นล่ะฮะว่าลูกตัดสินใจมัน
อืม อ่า
อืม เราผั้นตัดตัวมันออกออกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
มื้อนี้พอเด่นให้แล้วเด้อ เอฟ ซี เลขวิ่งเด่นไปที่หก
เล่นหกเล่นหก
หนึ่งเป็นตัวรองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
กับให้ร้องมันกับบ่ร้องดอกมันก็สิซ้ำๆกันล่ะแต่ว่ามันคือคือเลขวิ่งเขาก็ต้องกลมหมดตัวเดียวมันบ่
มันก็ซ้ำๆกับ แม่นครับมันต้อง
มันค่อยเป็นเลขวิ่งมันบ่
อืม
มันต้องมีลูกตัดสินใจ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่ามักซ้ำกันนั่นน่ะเนาะพ่อเนาะ
เลขวิ่ง ซ้ำกัน
ครับอ่าแนวทาง
เมีย น้อยเมียใหญ่ก็ซ้ำกัน
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกสามหกสองแปดหนึ่งแปดสามพ่อว่ามือมาเอาชุดบนสิกลมให้นะครับ เอฟ ซี เอาชัดเจน
สิกลมให้สองชุดที่ดอก
อืมครับ
ไปพิจารณาเลยครับเสียนักชุดหนึ่งสิบอก ก็มักอยู่เลขงวดนี้มักมักล่าง
อ่า มีมีมีส่วนหนึ่งในใจแล้วแม่นบ่พ่อ
มีมีมีอยู่นี่
โอ้ขึ้นมากแห้ง
อืมบ่ทันกล้าเว้าออกไป
แม่นครับ
อันเว้าไปแล้วมันเอาขึ้นยากคนเว้าก็ได้
แม่นครับเอา
ก็เลยว่าท่านเว้า
ครับ
แต่ว่า หกชุดนี่คือออกอยู่แล้วล่าง
มาแน่นอน
ค่ะ
แม่นบาทนี้สำคัญหนึ่งอีกคือ ห้ามกลับนี่นี่ก็ได้
ตรง ๆ
ตรงๆ
แม่นคันบ่มาก็คือจังบ่มาโลด
เอาจังสันนะครับ
ค่ะ
อืม
นี่คือ
คันเพิ่นมามาดิ
ของพ่อครับ ตรง
ฟันตรง ๆ ไม่ต้องกลับ
แม่น ไม่ต้องกลับ
ๆ ครับ
อันจะซื้อเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งอย่าเอาหนึ่งเจ็ดเจ็ดขาด
ค่ะ
อืม
บ่ได้เลย
ครับ ครับ
บ่ได้เนาะพ่อเนาะ
อืม
คันซื้อคือให้ซื้อตัวตรง
ซื้อตัวตรง
อย่าไปซื้อตัวกลับ
เลขซุมนี้นี่คันบ่หาไว้ตั้งมือนี้เป็นต้นไปตัวอีกจักห้าหกมือได้อันนี้นี่แต่บ่ได้
ไม่มีขาย
อืม
บ่มีขายแล้วก็หาบ่ได้พร้อมลอตเตอรี่ก็สิเบิดนี่
อ
อ๋อ
เนี่ยอยู่นี่จักืสิเป็นคู่ใดแล้วมันสิเบิดนี่
ม
นั่น ฟังอีพ่อเว้าเด้อครับ
เนี่ยถ้าเบิ่งบ่เชื่อ
เอฟ ซี ฟังคุณพ่อเว้าอย่างคักฟ้าวหาไว้เลย
อืม
อีกสี่หามือไปทั้งหน้ามันจะไม่มีขาย
บ่มีขายแล้วก็สิอั้นพร้อม หรือเต็มหรือห้ามขาย
หาเลยนะมันพ่อฟ้าวหาเนาะ
แม่นแม่นหาหา
อ่าเอา เอฟ ซี ฟังคุณพ่อเว้าชัดเจนนะครับ
ต้องหา หาดีๆได้แน่นอนกันหาดี
ครับเอาครับตัวเลขแนวทาง
มักตัวได้เลือกเอา อืม
เดี๋ยวมือมาเอาชุดบนเดี๋ยวพ่อกลมให้เน้นๆได้คุณพ่อว่านะครับ เอฟ ซี อ่ารอมาติดตามน้ำกัน
สิเสียงอ่าถูกความฝันอีกอยู่
ค่ะ
อืม
มึงหามันฝันแม่นนี่หั่งคนบ่มาบัดมื้อนั้นก็เลยบ่ได้แก้
แม่นครับพ่อ
บ่เคยฝันแม่นกับฝันแม่นหากินได้บัดนี้
อ
คือเป็นซั่นให้
ื
อืม
คนเนาะ
มแต่ว่าฝันแล้วมันบ่พอเดี๋ยวนี้
ฝันแล้วฝันแล้ว
อ๋อ
มัน เอาพอมาเลยบ่เคยฝันจักเที่ยก็เกิดฝันนั่นนี่แหม
นั่น
อืมเป็นนักคำนวณมาฝันเอาเลขเขาแฮงดีตัวสนุก
อื
<laughs>
ม
ฝัน ขอแต่ฝันให้มันแม่นเนาะพ่อเนาะ
โอ้ฝันแม่นเด้
ค่ะ
อืม ครับ
ฝันกันฝันจนแม่นอีหลีคือจังเป็นตัวคงยงปานงัวเนี่ยอ้าวก็ฝันแม่นแต่มื้อนี้จังดอกห้านี่จังดอก
อืม
เนี่ยเนี่ยฝันเนี่ยเกี่ยวรถมันหันแล้วว่ามันสิแม่นครับมาเตือนเนี่ย
อืม
อืม
มื้อเช้านี่รถนั้นมันกินยาอยู่เห็นมันนั่น
ครับ
ค่ะ
อืม
ลากลากตกลงพุ่นไปงุ้มตอบหมอบอยู่เรียกใต้ศูนย์หกสามเพอเวอร์อยู่
อืม
เออ
โอ้ เข้าสามตัว
คือสลางใจ
พ่อหมานบ่นี่ ซื้อบ่นี่ ศูนย์หกสาม นี่
มันบ่มันคนฝันนะมันบ่มาความฝันก็เลยบ่ซื้อ
โอ้บ่
บัดฝันมาแล้วมันแม่นอีหลี
อื
มันเป็นของจริงบัดนี้
ม
ค่ะ
บาดนี้ตัวที่ได้แม่นมันความฝันก็ได้
แม่นล่ะพ่อแม่นๆ
ทั้งฝันทั้งเฮ็ดประกอบกันพอที่ได้บัดใดแน่สิแม่นมันเลย
อืม
อืม
ครับแม่นๆเอาครับ
อ่า พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดใช้ดุลพินิจในการรับชมค่ะ
ครับ
มักชอบเราติดตามกันค่ะ บ่มักปล่อยผ่านได้เลยนะคะเนาะ
แต่ว่าก็ดีใจจังนึงว่า คือเลขเขามันมาหลุดแต่ต้นปีแล้ว
ค่ะ
เอาอย่างเดียวบัดนี้
บาดนี้ไม่จะจะเอาเจ้าแห้งย่านอยู่ว่าสิหลุดงวดใดเนาะว่าซั่น
อ่า ให้หลุดเลย
มันหลุดแล้วบัดนี้
มันหลุดแล้ว
ใจดีไว้เลยบัด
คนละบ้องประมาณนี้กันเว้าก็คือจังเว้านี่เนาะประมาณได้อยู่ดอกประมาณเจ็ดเที่ย
แม่นบ่พ่อ
ก็มันสิหลุดอีกเด้
อืม เอา
อืมเจ็ดงวดมันต่อไป
อืม
เอา
ให้นับท่าเลย
ให้นับถ่าเลย แต่ไม่หลุดแท้
อืม มีหลุดแท้แต่ว่ามันสิ
เออ
เจ็ดงวด
เดินยาวก่อน
มันสิเดินยาวก่อน
ค่ะ
ที่แม่นงวดใดกับบ่รู้จักคือกัน
อืมค่ะ
อืมนี่ล่ะ
ครับเอา
แต่ว่าเราต้องปล่อยให้มันเดินยาวไปก่อน
มันสิถ้าหลุดงวดเขาจะจังๆสังเกตเบิ่ง
แม่นอยู่ค่ะพ่อ
อืม
เอออีหยังคือกันเด้อ
งวดเมื่อกี้อัดคักเนาะพ่อเนาะ เจ็ดสองเจ็ดสามเนาะ
เออบัดเจ้าอีหลีเป็นเลยโอ้ยหากินได้ซั่นดอก
เป็นหก มาเป็นหกสามบัดนี้แม่นเนาะพ่อเนาะ
มันเด็ดเล่นๆแล้วเข้าเข้า
ครับ
อืม
มันนักสิแม่นมันเด้อว่าซั่นมันบ่อาด
ค่ะ
อ่ะ
ลาดอืม
ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับเอฟ
อืม นั่นละ
ซี ก็รอคอยกันหลายมื้อนี้มาตามให้แล้ว
ค่ะ
ให้โชคให้หมานคือเก่านะพ่อเนาะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณหลาย ๆพ่อครับที่แบ่งปัน
ค่ะ
ครับครับครับ
แนวทางครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ